หนึ่งกำแพง กำแพงกันดินเทคอนกรีตนะคะ เสาเป็นเสาหล่อหน้างานเทพร้อม ความหนาของเรา สี่สิบห้าเซนนะคะ ที่นี่กำแพงกันดินนะคะ ความสูงอยู่ที่สองเมตรนะคะ ช่างต้องลงไปทำงานด้านล่างเลยนะคะ เพราะว่าดินสูงมาก งานกำแพงกันดินเทคอนกรีตของเรานะคะ จะเป็นเสาหล่อหน้างานมัดเหล็กหน้างานเทพร้อมแผงแบบนี้เลยนะคะ เนื้อปูนจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ราคาจะขึ้นอยู่กับความหนาแล้วก็ขนาดของเหล็กที่ลูกค้าเลือกใช้นะคะ ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่เมตรละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมค่าของค่าแรงของช่างจัดหามาทุกอย่างนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาช่างทำกำแพงกันดินทำรั้วบ้านทำระแนงทำประตูเลื่อนนะคะ สามารถติดต่อทีมงานกันเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้ประจำการอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ รับงานกำแพงกันดิน รับงานรั้วบ้านทั่วไทยนะคะ สำหรับงานรั้วบ้านนะคะ รั้วบ้านของเราจะเริ่มต้นอยู่ที่เมตรละ หนึ่งพัน บาทนะคะ รวมค่าของค่าแรงเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเป็นงานรั้วบ้านนะคะ จะเป็นเสาสำเร็จนะคะ ราคาจะถูกนะคะ ราคาถูกๆสำหรับลูกค้าที่งบน้อยก็สามารถทำรั้วบ้านได้นะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นงานกำแพงกันดินนะคะ งานกำแพงกันดินของเรานะคะ จะเป็นเสาหล่อหน้างานแบบนี้ทุกหน้างานนะคะ ทางดังปืดๆเด้ <laughs> แบบของเราจะเป็นแบบสำเร็จแบบนี้นะคะ จะมีตัวเว้า มีตัวเว้าสำหรับคานล่างคานบนในตัวนะคะ มีตัวเว้าสำหรับเสานะคะ พอแกะออกมาก็จะเป็นพื้นผิวขัดมันเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มค่ะ งานของเราจะเป็นงานเทคอนกรีตหน้างานเลยนะคะ จะไม่ใช่งานก่อฉาบหรือว่างานแผ่นเสียบนะคะ ตัวนี้รับประกันนะคะ เอาอยู่แน่นอน สเตย์ของเราจะหน้า หน้า ยี่สิบ นะคะ ความลึก ห้าสิบคูณห้าสิบ แขนสเตย์จะอยู่ที่เมตรห้าสิบถึงสองเมตร แล้วแต่ความสูงของตัวกำแพงนะคะ รับประกันผลงาน หนึ่งถึงห้า ปีนะคะ มีปัญหาทำใหม่ให้ฟรีเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาช่างทำกำแพงกันดินนะคะ สามารถติดต่อทีมงานมาได้เลยนะคะ เป็นงานเทคอนกรีตหน้างานนะคะ ของเราคอนกรีตตันล้วนๆนะคะ ตอนนี้ช่างก็กำลังปรับดินนะคะ เอาแบบมาเรียงแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเริ่มมัด มัดเหล็กนะคะ ประสานเหล็กหากันทุกช่องค่ะ เหล็กของเราจะใส่ตรงกลางเสาทุกช่องนะคะ เสาของเราก็จะมัดเสาหน้างานแบบนี้นะคะ เหล็กที่ใช้เป็นเหล็กเก้ามิลเต็มนะคะ ที่ใช้เป็นเหล็กเก้ามิลเต็มทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะคะ ความหนาอยู่ที่ สิบห้า เซนนะคะ ความหนาสามารถเพิ่มได้ถึง สามสิบ หรือหน้า สี่สิบ ได้นะคะ ราคาก็จะขยับขึ้นตามนะคะ ตามวัสดุแล้วก็ความหนาของปูนที่ลูกค้าเลือกใช้นะคะ งานกำแพงกันดินราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่เมตรละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ รวมค่าของค่าแรงของช่างจัดหามาทุกอย่างค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะคะ ฝากสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ รับงานรั้วทั่วไทยค่ะ รับงานกำแพงกันดินทั่วไทยนะคะ ดีไม่ดีชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะคะ แบบของเราก็จะเป็นแบบสำเร็จนะคะ ความยาวของแบบนะคะอยู่ที่สองเมตร สองเมตรห้าสิบนะคะ ระหว่างช่อง ระหว่างเสาหาเสา สองเมตรห้าสิบนะคะ ตัวนี้จะ กันดินอยู่ที่สองเมตรนะคะ ความสูง เพราะว่าลูกค้าถมดินเยอะนะคะ ช่างก็จะลงไปทำงานด้านล่างนะคะ ดินที่ขุดขึ้นมานะคะ ของเราจะรวมทั้งแมคโครโกยขึ้นและก็กลบดินนะคะ ลูกค้าไม่ต้องยุ่งยากเลยนะคะ ช่างจัดทำให้ให้เรียบร้อยเลย ช่างจัดหามาทุกอย่างนะคะ เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรนะคะ แบบของเราจะเป็นแบบเหล็กอย่างนี้นะคะ หนักมาก ยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ